ก็เกมวันนี้ถือว่าเสียดายเสียดายมากเพราะว่าหนูว่าเรา มีมีโอกาสที่เราจะชนะได้แต่ว่าด้วยความที่ทีมเขาก็เป็นทีมที่เล่นดีเหนียวระเบียบวินัยเขาแน่นนะคะ กับกับเราวันนี้ก็คือเราอาจจะหนูมองว่าเราผิดพลาดเองเยอะ มันก็เลยทำให้อ่าโมเมนตัมมันไปทางเขา มันก็เลยน่าเสียดายที่หนูว่าอีกนิดเดียวที่ที่เราจะอย่างเซตสามที่เราจะแบบสู้เขาได้มันโมเมนตัมมันก็เลยเปลี่ยนไปฝั่งเขาค่ะ
ภาพรวมของทีมชาติไทยกับทีมแชมป์โลกครั้งนี้ครับ
หนูว่าเอ่อพอมองย้อนกลับไปอ่ะทั้ง วี เอ็น แอล หนูว่า วี เอ็น แอล ทีมเรามันก็ยังแบบไม่ไม่ได้ครบครบเครื่องเหรอ เอ่อทั้งผู้เล่นหรือว่าองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง มันอาจจะยังแบบไม่ลงตัว พอมาถึงชิงแชมป์โลกเนี่ย ถือว่าทีมเราเอ่อ สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบก็คือมีบิมกลับมา <laughs> ทุกคนกลับมาช่วยกันเล่นถือว่าหนูว่าดีขึ้นมาช่วงแรกอาจจะยังไม่ดีแต่ว่ามาช่วงท้ายมาถึงชิงแชมป์โลกอ่ะถือว่าทีมสมสมบูรณ์แบบขึ้นดีมาก ดีขึ้นมากค่ะ
งั้นเส้นทางต่อจากนี้ครับแนนเส้นทางต่อจากนี้ครับต้องไปไหนต่อใช่ครับ
เส้น อ๋อ
<laughs> เพราะว่าต้องกลับ
<laughs> ก็
ต้องไปเล่นลีกก่อนหรือกลับไปเล่นซีเกม
ก็ก็ ใช่ก็ก็ยังมี ขอโทษที่เมื่อกี้พูดผิดว่ายัง <laughs> เสร็จภารกิจปีนี้คือยังมีอีกแมตช์หนึ่งก็คือซีเกมเนาะที่หนูให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ก็คือ ลืมไปว่ายังมีซีเกมอีกก็ยังอยากจะเอ่อกลับมาทำหน้าที่ทีมชาติอีกให้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ